ทางพุ้นเนาะ เข้าสนามบินแหม เลี้ยวซ้ายออก โอ้ยยาวเหยียดเลยบ่ไปเรียกมาทางนี้ มันสวัสดี สิบหกสิบเจ็ดปี มาอยู่ดินแดงพี่น้องเอ้ยมาเป็นสาวหยิบผ้าอยู่ดินแดง อนุสาวรีย์ชัยนี่เป็น หอสุวรรณภูมิเฮาพุ่นล่ะ เฮ็ดบ่ได้เข้าโดนแล้วล่ะในกรุงเทพก็ได้ ตั้งแต่ ไปขึ้นงานอยู่กมสิบเก้านี่พี่น้อง อยู่ข้างนี่ เราก็สิไปโรงพยาบาลอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยล่ะ เด้นี่ เดี๋ยวนั่นสิให้กลับหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ติด ติดอยู่คิงนิ่งเลยบ่ได้เรียนรถบ่ได้ใส่สมาธิบ่ได้ใส่สมอง มันบ่ง่วงบ่หยังพี่น้อง อันนี้ชีวิตในเมืองกรุงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ออกจากกรุงเทพมานั่น เลยตัดสินใจบ่ขึ้นเลยลงมาข้างล่าง กะติดคือเก่าพี่น้อง ที่แรกสิไปสุวรรณภูมิเอา ไหลอะพี่น้องเริ่มไหลแล้วพี่น้อง สิบหกสิบเจ็ดปี มาอยู่ดินแดงพี่น้องเอ้ยมาเป็นสาวหยิบผ้าอยู่ดินแดง อนุสาวรีย์ชัยนี่เป็น อัน เพื่อนๆก็บ่ได้เข้าไปเว้านำพ่อค้าค่ะ วันศุกร์พอดีพี่น้องเสาร์เสาร์กลับฮอดบ้านวันอาทิตย์พอดี <laughs> สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สมัยใดล่ะ สมัยเป็นสาวสำหน่อยวัยรุ่น ว่า แต่ละชีวิตก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาชีวิตมาเสี่ยงบนถนน มื้อนี้บ่ได้เดินทางไกลดอกเดินมื้อแลงพี่น้อง ยาวเลย เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปโดนแล้วจน เกษียณสิเกษียณแล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตสิเกษียณแล้ว สิขับญาติตื่นมาไหวก็เลยเศร้า ได้กับว่าหลายคนมาได้ดอกแต่ละคนก็ โดนโดนได้สิได้แต่ละคนก็ได้ เพราะว่าพวกทางพุทธเนาะ เข้าสนามบินแหม่ เลี้ยวซ้ายออก โอ้ยยาวเหยียดเลยบ่ไปเรียกมาทางนี้ มัน เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปโดนแล้วจน เกษียณสิเกษียณแล้วพี่น้องเอ้ยชีวิตสิเกษียณแล้ว สิเข้ามานั่น เลยตัดสินใจบ่ขึ้นเลยลงมาข้างล่าง กะติดคือเก่าพี่น้อง ที่แรกสิไปสุวรรณภูมิ คนละคลิปละคลิป ได้ส่ำใดก็เอาบ่ได้ลงคลิปบ่มีคลิปลงเลยพี่น้องบ่ได้ถ่ายมื้อนี้เพิ่นออกมาฟ้าก็มืดๆทางพุ้นเนาะ เข้าสนามบินแหม่ เลี้ยวซ้ายออก โอ้ยยาวเหยียดเลยบ่ไปเรียกมาทางนี้ มื้อนี้ใช้สินไป เลี้ยง ครอบครัว อันเพื่อนๆก็บ่ได้เข้าไปเว้านำพ่อค้าค่ะ ไปขึ้นงานอยู่กมสิบเก้านี่พี่น้อง อยู่ข้างนี่ แล้วก็สิไปโรงพยาบาลอยู่แถวอนุสาวรีย์ชัยล่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วเมื่อยตีนอู้ทั้งสะพานกลับรถกับพอหกสิบปีแล้ว เข้าไปในเมืองจื้อบ่ได้เลยหม่องไหนหม่องไหนเขาเฮ็ดสะพงสะพานกันเบิดอันเพื่อนๆก็บ่ได้เข้าไปเว้านำพ่อค้าขายก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นอีก เบิ่งจนจบ แต่ละคนก็ถ้าแม่นเบิ่งคลิปเลี้ยวก็บ่โดนปานใดนะพี่น้องย้านตื่นบ่ไหวก็เลยเซาได้กับบ่หลายคนบ่ได้ดอกแต่ละคนก็โดนโดนเด้ซุสิได้แต่ละคนก็ได้เพราะว่าได้เล่นบ่ได้ลงบ่ได้หยังเลยเมื่อคืนได้ตอบหมู่น้อยหนึ่งประมาณหกทุ่มล่ะพี่น้องว่าแต่ละชีวิตก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาชีวิตมาเสี่ยงบนถนนมื้อนี้บ่ได้เดินทางไกลดอกเดินมื้อแลงพี่น้องยาวเลยตอบ ตอบใต้คอมเมนต์เฮาแล้วก็ไปคอมเมนต์เพิ่นอันเพื่อนๆก็บ่ได้เข้าไปเว้านำพ่อค้าค่ะสวัสดีรถติดแฮงที่แรกว่าสิขึ้นทางด่วนเลี้ยวขึ้นไปมาน้อยหนึ่งลงขึ้นขวางแล้วก็สิเข้ากรุงเทพพี่น้องอยู่ในกลางเลยพุ่นรอละอนุสาวรีย์ชัยอายายนั่งกับมาเมาม้อยมาสวัสดีพี่น้องสำเนียเด้อค่ะโรงงานก็โทษน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยติดติดพี่น้องนี่อยู่ ออกจากบางนามาสิเข้าสุวรรณภูมิสิไปเรียนไปขึ้นงานญาติตื่นมาไหวก็เลยเศร้า ได้กับว่าหลายคนมาได้ดอกแต่ละคนก็โดนโดนได้สิได้แต่ละคนก็ได้เพราะว่ารถติดแห้งที่แรกว่าสิขึ้นทางด่วนเลี้ยวขึ้นไปพี่น้อง เมื่อยแล้วเมื่อยตีนอู้ทั้งสะพานกลับรถกับหอสุวรรณภูมิเฮาพุ่นล่ะเฮ็ดบ่ได้เข้าโดนแล้วล่ะในกรุงเทพก็ได้ตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ดปีมาอยู่ดินแดงพี่น้องเอ้ยมาเป็นสาวหยิบผ้าอยู่ดินแดงอนุสาวรีย์ชัยนี่สิเป็นก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นอีกเบิ่งจนจบแต่ละคนก็ถ้าแม่นเบิ่งคลิปเลี้ยวก็บ่โดนปานใดนะพี่น้องได้เล่นบ่ได้ลงบ่ได้หยังเลยเมื่อคืนได้ตอบหมู่น้อยหนึ่งประมาณหกทุ่มล่ะพี่น้องก็นั่นตึกคือกันล่ะพุ่น มื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ วันศุกร์พอดีพี่น้องเสาร์เสาร์กลับฮอดบ้านวันอาทิตย์พอดี <laughs> สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พอพี่น้อง เสียผ้าเต็มกระเป๋าเลยนี่ คือสิบ่ได้เข้าบ้านไง คลิปก็บ่ไหมใดล่ะ สมัยเป็นสาวสำน้อยวัยรุ่น มานั่น เลยตัดสินใจบ่ขึ้นเลยลงมาข้างล่าง กะติดคือเก่าพี่น้อง ที่แรกสิไปสุวรรณภูมิ วันจันทร์หมดมื้อ มันเป็นวัน วันจันทร์เนื่องจากวันนี้หยังมันก็ติดแท้รถพี่น้องเอ้ย แต่ละชีวิตก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาชีวิตมาเสี่ยงบนถนน มื้อนี้บ่ได้เดินทางไกลดอกเดินมื้อแลงพี่น้อง ยาวเลยเอายายนั่งกับ มาเมาม้อยมาสวัสดีพี่น้องสำเนียเด้อค่ะ โรงงานก็โทษน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเลยไป ไปอุบลนี่ใส่สินไป เลี้ยง ครอบครัวเอา ไหลพี่น้องเริ่มไหลแล้วพี่น้อง โอ้ยยาวเหยียดเลยตั้งแต่อยู่ ออกจากมอเตอร์เวย์ก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นอีก เบิ่งจนจบ แต่ละคนก็ ถ้าแม่นเบิ่งคลิปเลี้ยวก็บ่โดนปานใดนะพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้ยจะแม่นยากอีหยังเนาะยายนั้นก็ได้ รถ ก็จบแต่ว่าคันไปเบิ่งคลิปยาวก็สิ โดนอยู่ ก็เลยได้เบิ่งคลิปยาวแบ่งกัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆโอ้ยจะแม่นยากอีหยังเนาะยายนั้นก็ได้ รถก็จบแต่ว่าคันไปเบิ่งคลิปยาวก็สิ โดนอยู่ ก็เลยได้เบิ่งคลิปยาวแบ่งกันอ๋อสุวรรณภูมิเฮาพุ่นล่ะ เฮ็ดบ่ได้เข้าโดนแล้วล่ะในกรุงเทพก็ได้ ตั้งแต่ อัน เพื่อนๆก็บ่ได้เข้าไปเว้านำพ่อค้าค่ะเอา ไหลพี่น้องเริ่มไหลแล้วพี่น้อง ก็สิเลยไป ไปอุบลตับรถอันนี้รถติดเด้จังค่อยได้เล่นโทรศัพท์เพราะว่า มัน มันจับได้อยู่โทรศัพท์ ติดติดพี่น้องนี่อยู่ ออกจากบางนามาสิเข้าสุวรรณภูมิสิไปเรียน ไปขึ้นงาน ก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นอีก เบิ่งจนจบ แต่ละคนก็ ถ้าแม่นเบิ่งคลิปเลี้ยวก็บ่โดนปานใดนะพี่น้องบ่ได้เรียนรถบ่ได้ใช้สมาธิบ่ได้ใช้สมอง มันบ่ง่วงบ่หยังพี่น้อง อันนี้ชีวิตในเมืองกรุงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ออกจากกรุงเทพปุ๊บทางพุทธเนาะ เข้าสนามบินแหม เลี้ยวซ้ายออก โอ้ยยาวเหยียดเลย